อะไรนะโดเรมอน
ทำไมใส่สีขาวเหมือนกันอยู่สองคนน่ะ
โอ้ดูรองเท้าแต่ละคนเลยเนี่ยทำไมสูงขนาดนั้นนะ
อืม เพราะว่า
เขาก็เป็นแฟนกันไง
อุ๊ย
เขาเป็น
คุณแม่
เขาเป็นแฟนกันไง
อ่าเบิ่งที่ละเบิ่งรองเท้าหมูเจ้าที่ละ แต่คนแหม สวยสวยสวย
<laughs> อันนี้ก็เป็นแฟนของหมวดเจนไง
<laughs>
<laughs> นี่ก็แฟนหมวดเจน
แฟนเก่า
อยู่เขากินเขาอยู่ข้างนอกนะ ห้าสิบตาสุดสวยของ
เฮ้ย ดูแก้มแดง
พิมพ์
กีตาแก้มแดง
วันนี้หนึ่งทุ่มอย่าลืมดูนะคะทายาทพันข้าวเหนียวทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ชิตาจับกิ๊ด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 
สวยที่หนูไม่ได้แกล้ง <laughs> เงยหน้ามาแบบเอ๊ะไข่มุกแกล้งหรือเปล่า
ห้ามแกล้งวันนี้ขอสวยวันหนึ่งนะ
อ๋อ อ๋อ
งามมาก งามหลาย
หนูดรีม
ไม่เขาไปใส่ทีหลังไง
<laughs>